สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริษัทที่เอิ่มชื่อนี้คุ้นหูมาก Visa Incorporated ครับ หรือตัวย่อหุ้น V ในตลาดอเมริกาที่เราเห็นโลโก้กันบ่อยมาก ๆ เวลาจ่ายเงิน
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นชื่อที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังการจ่ายเงินดิจิทัลแทบทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราก็จะเอาข้อมูลเชิงวิเคราะห์หุ้น Visa ที่เรารวบรวมมาเนี่ยมาลองดูกันว่า เออ จริง ๆ แล้วธุรกิจเขาเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจในมุมของการลงทุนระยะยาวบ้าง โดยเฉพาะถ้าเรามองจากเมืองไทยนะครับ แล้วก็ลองหาคำตอบดูว่า เออ ข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างสำหรับคนที่อาจจะกำลังศึกษาบริษัทเทคการเงินระดับโลกตัวนี้อยู่
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะการเข้าใจตัวธุรกิจจริง ๆ เนี่ยเอ่อสำคัญมากก่อนจะไปมองเรื่องลงทุนนะคะ
งั้นเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย Visa ทำอะไรกันแน่ครับ คือบางคนอาจจะยังเอ่องงๆ คิดว่าเป็นธนาคารหรือเปล่า หรือเป็นคนออกบัตรให้เรา
อ่า อันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบ่อยเหมือนกันค่ะ จริงๆ Visa เนี่ยเขาก่อตั้งมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นชื่อ Bank America คือเขาไม่ได้เป็นคนออกบัตรเครดิต หรือว่าไม่ได้ปล่อยกู้ให้เราใช้จ่ายโดยตรงเลยค่ะ บทบาทหลักจริง ๆ คือเป็นเครือข่ายการชำระเงิน หรือ Payment Network มากกว่า
เครือข่ายหมายถึงยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเป็นเอ่อทางด่วนข้อมูลการเงินนะคะ Visa เขาสร้างแล้วก็บริหารจัดการระบบที่เชื่อมทุกๆ ฝ่ายเข้าหากัน ทั้งร้านค้า ธนาคาร หรือสถาบันที่ออกบัตรให้เราที่เรียกว่า issuers นะคะ
ครับครับ
แล้วก็มีธนาคารฝั่งร้านค้าที่รับบัตรเรียกว่า acquirers มีตัวผู้บริโภคอย่างเราๆ แล้วก็อาจจะมีหน่วยงานรัฐด้วยทำให้การจ่ายเงินด้วยบัตร หรือเออผ่านระบบดิจิทัลต่างๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นได้เร็ว ปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะทำงานแบบนี้ใน สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลกเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นคนกลางวางระบบวางโครงสร้างพื้นฐานให้เงินมันวิ่งไปวิ่งมาได้สะดวก แต่ไม่ใช่คนให้เงินเรายืม ไม่ต้องรับความเสี่ยงหนี้เสียโดยตรง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็แปลว่าเอ่อยิ่งคนเลิกใช้เงินสด หันมาจ่ายผ่านบัตร ผ่านดิจิตอลมากขึ้น Visa ก็ยิ่งชอบสิครับ เพราะทุกครั้งที่เงินวิ่งผ่านระบบเขาเนี่ยเขาก็ได้ส่วนแบ่ง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของโมเดลธุรกิจเขาเลย รายได้หลักๆ ก็มาจากค่าธรรมเนียมที่ประมวลผลธุรกรรมคือ processing fees ซึ่งคิดตามจำนวนครั้งที่รูดหรือที่จ่ายไป
อือหือ
แล้วก็มีค่าธรรมเนียมตามมูลค่าใช้จ่ายหรือ service fees รวมถึงค่าธรรมเนียมอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปใช้บัตรต่างประเทศ ก็จะมีค่าธรรมเนียมข้ามพรมแดน หรือพวกบริการเสริมด้านข้อมูลต่างๆ ก็มีค่ะ เปรียบเหมือนเราเป็นเจ้าของทางด่วน เก็บค่าผ่านทางไปเรื่อยๆ ยิ่งมีรถวิ่งเยอะ
ครับ
คือมีธุรกรรมเยอะ รายได้ก็ยิ่งเยอะ โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของรถ ไม่ต้องรับผิดชอบค่าน้ำมัน ค่าซ่อมอะไรของรถพวกนั้นเลย
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นงั้นมาดูปริมาณรถกับค่าผ่านทางของเขาหน่อย ผลประกอบการล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ข้อมูลปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ บอกว่ารายได้สุทธิประมาณ สามสิบห้าจุดเก้า พันล้านเหรียญ กำไรสุทธิ สิบเก้าจุดเจ็ด พันล้านเหรียญ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็ราวๆ เก้าจุดเจ็ดสาม เหรียญ
ค่ะ ตัวเลขถือว่าใหญ่มากนะครับ โดยเฉพาะถ้าไปดูจำนวนธุรกรรมในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เออประมวลผลไปตั้ง สองร้อยสามสิบสามจุดแปด พันล้านรายการเนี่ย ทั่วโลกเลย
โห เยอะมาก แล้วตัวเลขพวกเนี้ยครับ มันสะท้อนความแข็งแกร่ง หรือว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจในเชิงวิเคราะห์บ้างครับ
จุดที่เด่นมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ทำให้นักลงทุนสนใจ Visa มาตลอดเลยก็คือ อัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin ที่สูงมาก สูงแบบไม่น่าเชื่อ อยู่ระดับ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือสูงขนาดไหนครับ ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่น ๆ ทั่วไป
สูงมากจริง ๆ ค่ะ คือหาได้ยากมากในธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้ มันแปลว่าทุกๆร้อยบาทที่ Visa ทำรายได้เข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นกำไรสุทธิได้ถึง ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทเลยนะคะ
โอ้โห ซึ่งมันสะท้อนเลยว่าโมเดลธุรกิจแบบเครือข่ายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมาก เพราะไม่ต้องมีต้นทุนสินค้าคงคลัง หรือต้นทุนการผลิตแบบโรงงานเยอะๆ ต้นทุนส่วนเพิ่มต่อธุรกรรม หรือ marginal cost เนี่ยมันค่อนข้างต่ำค่ะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งหลักอย่าง Mastercard ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะคะ แสดงถึงพลังของธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายแบบนี้
ครับ แล้วมีตัวชี้วัดอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ก็มีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ R O E หรือ Return on Equity ตัวนี้ก็สูงมากเหมือนกัน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปอีก ซึ่งก็บอกว่าบริษัทเนี่ยเอ่อเอาเงินลงทุนของผู้ถือหุ้น ไปสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ แต่แต่ก็มีข้อสังเกตเรื่องโครงสร้างเงินทุนเขาเหมือนกันนะคะ
หมายถึงเรื่องหนี้สิน เห็นข้อมูลบอกว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ debt to equity ratio อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันน่ากังวลไหมครับ
ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าคิดเป็นอัตราส่วนก็ราวๆ ศูนย์จุดหกห้า คือถ้าเทียบกับบางอุตสาหกรรมอาจจะดูไม่สูงนะคะ แต่ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mastercard ซึ่งบางช่วงอาจจะสูงกว่านี้ หรือเทียบกับบริษัทเทคบางที่ที่แทบไม่มีหนี้เลย ก็ต้องบอกว่า Visa มีการใช้หนี้อยู่พอสมควรค่ะ มันยังไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าตกใจนะคะ แต่ก็สะท้อนว่าเออบริษัทมีการใช้เงินกู้มาช่วยในการดำเนินงาน อาจจะเพื่อลงทุนในเทคโนโลยี ซื้อกิจการหรือซื้อหุ้นคืน
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องตามดูต่อนะคะ ว่าแนวโน้มหนี้สินจะเป็นยังไง ความสามารถในการจ่ายหนี้ยังดีอยู่ไหมท่ามกลางแรงกดดันเรื่องค่าธรรมเนียม หรือการแข่งขันที่อาจจะมากระทบกำไรในอนาคตได้ค่ะ
เข้าใจประเด็นเลยครับ ต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทีนี้มาดูด้านบวกกันต่อ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Visa แข็งแกร่ง ยืนหยัดมาได้นานขนาดนี้ครับ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า network effect ค่ะ หรืออิทธิพลของเครือข่าย
Network Effect อธิบายหลักการมันหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
ค่ะเคยยิ่งมีคนถือบัตร Visa เยอะขึ้น ร้านค้าก็ยิ่งรู้สึกว่า เอ้ย ต้องรับบัตร Visa แล้วล่ะ ไม่งั้นเสียโอกาสขายของ
อ๋อ ครับ
พอยิ่งมีร้านค้ารับบัตรเยอะขึ้น มันก็ยิ่งดึงดูดให้คนอยากจะมีบัตร Visa หรืออยากจะใช้จ่ายผ่านระบบ Visa มากขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่แบบเสริมพลังให้กันเอง เป็น positive feedback loop นะคะ
อืม
ทำให้เครือข่ายมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เหมือนสร้างกำแพงป้องกันคู่แข่งรายใหม่เข้ามาได้ดีมากๆเลยค่ะ
โห เป็นประการที่แข็งแรงจริง ๆ แล้วเรื่องแบรนด์ล่ะครับ โลโก้ Visa ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันมีผลแค่ไหน
มีผลมหาศาลเลยค่ะ แบรนด์ Visa มันคือความไว้วางใจ ความคุ้นเคย การยอมรับในระดับโลกเลยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นโลโก้ Visa แปะอยู่ก็รู้สึกอุ่นใจแล้วว่า เออ ใช้จ่ายได้แน่ๆ
จริงครับ
อันนี้เป็นสินทรัพย์ที่อาจจะจับต้องไม่ได้นะคะ แต่มูลค่ามันสูงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ และถ้ามองไปข้างหน้า โอกาสเติบโตของ Visa มันจะมาจากไหนได้อีกบ้างครับ ในเมื่อก็ดูจะใหญ่มากๆแล้ว
โอกาสใหญ่ ๆ ก็ยังมาจาก Mega Trends ของโลกเลยค่ะ คือการเปลี่ยนไปสู่สังคมไร้เงินสด หรือ cashless society
อืม
คือถึงแม้ในประเทศพัฒนาแล้ว การใช้บัตรมันจะสูงอยู่แล้วนะคะ แต่รูปแบบการจ่ายเงินดิจิตอลใหม่ ๆ มันก็ยังโตต่อเนื่อง ทั้ง e-commerce ที่ซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น การจ่ายเงินแบบแตะจ่าย contactless หรือการจ่ายเงินข้ามประเทศ cross border payments พวกนี้มันจะซับซ้อนกว่า แล้วก็สร้างรายได้ค่าธรรมเนียมให้ Visa ได้ดีกว่าด้วยค่ะ
และในตลาดอื่นๆล่ะครับ มีโอกาสอีกไหม
มีค่ะ อีกโอกาสสำคัญมาก ๆ เลยคือตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets ค่ะ
อ่า ใช่ใช่
ในหลายประเทศเลยค่ะ ทั้งเอเชีย ละตินอเมริกา หรือแอฟริกา อัตราการเข้าถึงบริการการเงินหรือการจ่ายเงินดิจิทัลเนี่ยยังถือว่าต่ำมาก ยังมีคนเยอะมากที่ยังใช้เงินสดเป็นหลักอยู่ ตรงนี้แหละค่ะ คือพื้นที่สีขาวหรือ white space ขนาดใหญ่เลยที่ให้ Visa หรือผู้เล่นอื่น ๆ เข้าไปขยายฐานลูกค้า ขยายธุรกรรมได้อีกนานเลยค่ะ
ครับ แล้วก็อีกจุดที่น่าสนใจคือ โมเดลธุรกิจเขาที่ไม่ต้องรับความเสี่ยงเรื่องเครดิตโดยตรง อันนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะความเสี่ยงที่ว่าลูกค้าจะเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายเงินคืน อันนั้นมันตกไปอยู่ที่ธนาคารหรือสถาบันที่เป็นคนออกบัตร
อ๋อ
Visa เป็นแค่ตัวกลางทำให้เขาไม่ต้องมาตั้งสำรองหนี้ศูนย์เยอะๆ เหมือนธนาคาร นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เขามีอัตรากำไรสูงมากๆ อย่างที่คุยกันไปตอนแรก
ครับ ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆ เลย แต่แน่นอนทุกธุรกิจมันก็ต้องมีความท้าทาย แล้วอะไรคือความเสี่ยงหรือจุดที่นักลงทุนต้องจับตาดูเป็นพิเศษสำหรับ Visa ครับ
ความเสี่ยงอันดับต้น ๆ เลยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบและการกำกับดูแล หรือ regulatory risk ค่ะ ด้วยความที่เขาใหญ่มาก แล้วก็มีบทบาทสำคัญในระบบการเงินโลกเนี่ย Visa แล้วก็รวมถึง Mastercard ด้วยนะคะ ก็มักจะตกเป็นเป้าสายตาของหน่วยงานกำกับดูแลในหลาย ๆ ประเทศอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับว่ากฎระเบียบแบบไหนที่อาจจะมากระทบเขาได้
ก็อย่างเช่น ความพยายามที่จะเข้ามาควบคุม หรือจำกัดเพดานค่าธรรมเนียมที่ Visa เขาเก็บจากร้านค้าพวก interchange fees หรือ merchant fees นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นรายได้หลักเขาเลย
อือฮึ
หรือพวกกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มันเข้มขึ้นเรื่อยๆ อย่าง จี ดี พี อาร์ ในยุโรปแบบเนี้ยค่ะ มันก็อาจจะไปจำกัดความสามารถในการเอาข้อมูลธุรกรรมไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ หรือทำให้ต้นทุนในการทำตามกฎมันสูงขึ้นมาก แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องการต่อต้านการผูกขาดหรือ antitrust ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
นอกจากเรื่องกฎระเบียบแล้วมีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมครับ
การแข่งขันค่ะ อันนี้ก็สำคัญ โดยเฉพาะจากผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ในวงการเทคโนโลยีการเงิน หรือที่เราเรียกกันว่า FinTech นั่นแหละค่ะ
ฟินเทคนี้ได้ยินบ่อยมากเลยครับ มันเข้ามาท้าทาย Visa ยังไงได้บ้างครับ
มันมาได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ตั้งแต่พวกระบบชำระเงินทางเลือกอย่าง Digital Wallet ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pay Google Pay หรือ Wallet ท้องถิ่นในแต่ละประเทศที่เขาก็พยายามสร้าง Ecosystem ของตัวเองขึ้นมา
ครับ
หรือพวกแพลตฟอร์ม โอนเงินระหว่างบุคคลโดยตรง peer to peer หรือ พี ทู พี ที่อาจจะทำให้คนใช้เครือข่ายบัตรน้อยลงในบางกรณี หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่ใหม่มาก ๆ อย่างพวกสกุลเงินดิจิตอลหรือบล็อกเชน ที่เขาก็พูดกันว่ามีศักยภาพที่จะสร้างระบบจ่ายเงินแบบกระจายศูนย์ ที่อาจจะไม่ต้องพึ่งตัวกลางอย่าง Visa เลยในระยะยาว
โหดูเหมือนเป็นภัยคุกคามรอบด้านเหมือนกันนะครับ แล้ว Visa เขามีแนวทางรับมือยังไงบ้างครับ
คือ Visa เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เขาก็ลงทุนเยอะมากในการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง แล้วก็ไปสร้างความร่วมมือกับฟินเทคต่างๆ บางทีก็ซื้อกิจการมาเลยก็มีค่ะ เพื่อที่จะเอาบริการใหม่ๆ เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของเขา
อ๋อ
อย่างเช่นมีการรองรับการทำธุรกรรมด้วย stable coins บางสกุล หรือพัฒนาโซลูชัน Visa Direct สำหรับการโอนเงินแบบ real time แต่คำถามสำคัญก็คือ เขาจะปรับตัวได้เร็วพอไหม แล้วจะรักษาความได้เปรียบในระยะยาวได้หรือเปล่า ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากๆค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องอัตราการเติบโตที่อาจจะช้าลงไหมครับ พอบริษัทมันใหญ่มากๆแล้ว
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็เป็นธรรมชาติของบริษัทใหญ่ ๆ นะคะ ที่การจะโตแบบก้าวกระโดดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะโดนกดดันจากส่วนแบ่งตลาดที่เริ่มอิ่มตัวในบางที่ หรือการแข่งขันที่มันแรงขึ้น นอกจากเนี้ยอีกจุดที่นักลงทุนมักจะดูกันก็คือเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นค่ะ
หมายถึงค่า พี อี ratio ที่มักจะค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ มันสะท้อนอะไรครับ
ถูกต้องค่ะ ค่า พี อี ของ Visa แล้วก็ Mastercard ด้วย มักจะซื้อขายกันในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวม หรือบางทีก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวเองด้วยซ้ำ มันสะท้อนว่าตลาดเนี่ยเอ่อมีความคาดหวังหรือ expectation ต่อการเติบโตในอนาคตของบริษัทนี้ไว้สูงมาก ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอะนะคะ
ดาบสองคมยังไงครับ
คือถ้าบริษัทสามารถเติบโตได้ตามที่ตลาดคาดหวังไว้ หรือดีกว่าที่คาด ราคาหุ้นก็อาจจะไปต่อได้ แต่แต่ถ้าเกิดการเติบโตในอนาคตมันสะดุด หรือมันต่ำกว่าที่คาดการไว้ ไม่ว่าจะเพราะเศรษฐกิจไม่ดี การแข่งขันหรือกฎระเบียบก็ตามแต่ ราคาหุ้นก็อาจจะปรับฐานลงแรงได้เลยค่ะ เพราะ valuation ที่มันสูงอยู่แล้วมันไม่ค่อยเหลือ margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยเท่าไหร่ นี่ก็เป็นความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่ราคามันขึ้นไปสูงแล้วนะคะ
เป็นประเด็นที่ต้องคิดดีๆเลยครับ ทีนี้เปลี่ยนมามองในมุมของนักลงทุนจากไทยบ้าง ถ้าเกิดสนใจอยากจะลงทุนในหุ้น Visa ซึ่งเป็นหุ้นอเมริกาเนี่ย ต้องคำนึงถึงอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ประเด็นแรกเลยที่ต้องเจอก็คือช่องทางการลงทุนค่ะ คือเราต้องไปเปิดบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์ หรือโบรกเกอร์ในไทยที่เขามีบริการให้ซื้อขายหุ้นต่างประเทศได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีหลายเจ้าเลยนะคะ แต่ละเจ้าก็จะมีค่าธรรมเนียมการซื้อขาย หรือค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ที่ต่างกันไป ก็ควรจะศึกษาเปรียบเทียบให้ดีก่อนค่ะ
เรื่องภาษีล่ะครับ ซับซ้อนไหม
อ๋อก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจเหมือนกันค่ะ คือเวลาเราได้เงินปันผลหรือ dividend จากหุ้นอเมริกาเนี่ย มันจะโดนหักภาษีณที่จ่ายหรือ withholding tax ตามกฎหมายของอเมริกาก่อนเลย
อ๋อครับ
ซึ่งปัจจุบันอัตราสำหรับนักลงทุนไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ภายใต้อนุสัญญาภาษีซ้อน แต่ก็ควรเช็คอัตราล่าสุดอีกทีเสมอ ส่วนกำไรจากการขายหุ้นหรือ capital gain เนี่ย โดยทั่วไปสำหรับนักลงทุนบุคคลธรรมดาในไทยที่ลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการเก็บภาษีโดยตรงนะตอนที่เราขาย แต่ว่าถ้าเรานำเงินได้นั้นกลับเข้าประเทศไทยในปีภาษีเดียวกัน ก็อาจจะต้องเอามารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามฐานภาษีของเรา ซึ่งกฎเกณฑ์ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะคะ ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี หรือติดตามประกาศจากกรมสรรพากรจะดีที่สุดค่ะ
ครับ อีกปัจจัยสำคัญที่เลี่ยงไม่ได้เลย คืออัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนหรือ เอฟ เอ็กซ์ risk นี่สำคัญมาก เพราะเราใช้เงินบาทไปลงทุน แต่หุ้น Visa มันซื้อขายกันเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ครับ
บาทก็อาจจะลดลงได้ หรือกลับกัน ถ้าบาทอ่อนมากๆ ผลตอบแทนก็อาจจะดีขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผม เห็นในข้อมูลมีแนะนำกลยุทธ์การลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ด้วย อยากให้อธิบายหลักการกับประโยชน์ของมันหน่อยครับ ว่ามันเหมาะกับหุ้นอย่าง Visa ยังไง
ค่ะ ดี ซี เอ นี่เป็นกลยุทธ์ที่นิยมกันมากนะคะสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะในสินทรัพย์ที่มันผันผวนอย่างหุ้น หลักการง่าย ๆ เลยคือ การลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่า ๆกันอย่างสม่ำเสมอ เป็นงวดๆไป เช่น เราตั้งใจว่าจะลงทุนในหุ้น Visa เดือนละ สามพัน บาท เราก็ลงทุน สามพัน บาททุกเดือนไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าณวันที่เราลงทุนเนี่ยราคาหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงเท่าไหร่
คือไม่ต้องพยายามจับจังหวะตลาด
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือการเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาวค่ะ ในช่วงที่ราคาหุ้นมันถูก เราก็จะได้จำนวนหุ้นเยอะขึ้นด้วยเงินเท่าเดิม พอช่วงที่ราคาหุ้นมันแพง เราก็ได้จำนวนหุ้นน้อยลง พอเวลาผ่านไปนานๆ ต้นทุนเฉลี่ยต่อหุ้นของเราเนี่ย มันก็มักจะต่ำกว่าการที่เราพยายามไปเดาจุดต่ำสุด หรือสูงสุดของตลาด ซึ่งมันทำได้ยาก แล้วก็เสี่ยงมากค่ะ
อืม เหมาะกับใครเป็นพิเศษครับ ดี ซี เอ เนี่ย
เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการมานั่งเครียดกับการจับจังหวะตลาดค่ะ คนที่มีวินัยลงทุนสม่ำเสมอได้ แล้วก็ลงทุนเพื่อเป้าหมายระยะยาว การเอา ดี ซี เอ มาใช้กับหุ้นพื้นฐานดีๆ ที่มีแนวโน้มโตยาวๆ อย่าง Visa ซึ่งก็จัดเป็นหุ้นกลุ่มเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคง หรือ stable growth เนี่ย ก็เลยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องซื้อตอนแพงเกินไป แล้วก็ช่วยสร้างพอร์ตลงทุนไปได้อย่างเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่ ถ้าให้สรุปภาพรวม Visa น่าสนใจแค่ไหนครับสำหรับการลงทุนระยะยาว
ถ้ามองในแง่คุณภาพธุรกิจนะคะ Visa นี่ถือว่าแข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่อง Network Effect ที่ยากจะลอกเลียนแบบ แบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ แล้วก็โมเดลธุรกิจที่ทำกำไรได้สูงมาก แถมยังอยู่ในอุตสาหกรรมที่ยังได้ประโยชน์จากเทรนด์การจ่ายเงินดิจิทัลทั่วโลกอีกด้วยค่ะ
แล้วเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนเป็นพิเศษครับ
ก็น่าจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวนะคะ ที่พอจะรับความผันผวนของราคาหุ้นได้บ้าง คือระดับความเสี่ยงอาจจะปานกลางถึงสูงนิดนึง แล้วก็ต้องการลงทุนในหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการเงินหรือ fintech แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ต้องไม่ลืมเรื่อง valuation ที่ค่อนข้างสูง ซึ่งมันก็สะท้อนความคาดหวังของตลาดไปเยอะแล้วเหมือนกัน
มีคำแนะนำหรือข้อควรระวังอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ค่ะ ไม่ว่าเราจะชอบจะมั่นใจในหุ้น Visa แค่ไหนก็ตามแต่เนี่ย ก็ไม่ควรเอาเงินลงทุนทั้งหมดไปใส่ไว้ที่หุ้นตัวเดียว
ครับสำคัญมาก
ค่ะ ควรจะจัดสรรเงินลงทุนไปในสินทรัพย์หลาย ๆ ประเภท หรืออย่างน้อยก็กระจายไปในหุ้นหลาย ๆ ตัว หลาย ๆ อุตสาหกรรม เพื่อลดความเสี่ยง เผื่อมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งหรืออุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งขึ้นมานะคะ
ครับ และสำหรับนักลงทุนไทย ก็ต้องไม่ลืมเรื่องค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์ ภาษี แล้วก็ความเสี่ยงค่าเงินบาทด้วย
ถูกต้องค่ะ กำหนดงบประมาณลงทุนให้ชัดเจน อาจจะใช้ ดี ซี เอ ช่วยทยอยลงทุนก็ได้ค่ะ Visa อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในพอร์ตของเราได้ แต่ก็ไม่ควรจะเป็นทั้งหมดของพอร์ตการลงทุนค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลหุ้น Visa กันไปหลายมิติเลยนะครับ ตั้งแต่ภาพรวมธุรกิจ การเงิน จุดแข็ง โอกาส ความเสี่ยง แล้วก็ประเด็นเฉพาะสำหรับนักลงทุนไทยด้วย
ค่ะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจบอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ สักนิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากเทรนด์ที่เราเห็นกันชัดๆอยู่แล้วอย่าง e-commerce โต contactless payment มาแรงเนี่ย ลองมองไปข้างหน้าอีกสัก ห้า ปี สิบ ปี คิดว่ามันจะมีเทคโนโลยีหรือพฤติกรรมผู้บริโภคอะไรใหม่ๆอีกไหม ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมวงการจ่ายเงินได้แบบยิ่งกว่าปัจจุบันอีก
อืม น่าคิดครับ
แล้ว Visa ในฐานะที่เป็นผู้นำตลาดอยู่ตอนนี้ เขาจะปรับตัวยังไง จะรับมือหรือจะใช้ประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ยังไง การที่เราคอยติดตามหาคำตอบของคำถามนี้นะคะ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยสำหรับคนที่สนใจลงทุนใน Visa หรือในอุตสาหกรรมนี้แบบยาวๆค่ะ